เส้นทางยาวไกล รถรามากมายดูวุ่นวายสับสน มีมอเตอร์ไซค์อีกทั้งรถยนต์ขนส่งบรรทุกมากมี เหตุการณ์วันนั้นผ่านมาไม่นานเธอยังจำมันได้ไหม อุบัติเหตุเกิดขึ้นครั้งใดไม่มีใคร ดีใจหรอก ฉันเข้ามา เธอบอกว่าโดนรถชน เธอไม่ต้องกังวล รถยนต์เขามีประกันภัย ขับรถให้มันมั่นใจประกันภัยกับคปภ.ช่วยเหลือเยียวยาท่านอย่างทันท่วงที จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เธอ พักรักษาตัวมีค่าชดเชย สูญเสียอวัยวะหรือสูญเสียชีวิต รับค่าสินไหมทดแทน ฉันเข้ามา เธอบอกว่าโดนรถชน เธอไม่ต้องกังวล รถยนต์เขามีประกันภัย ขับรถให้มันมั่นใจประกันภัยกับคปภ.
ช่วยเหลือเยียวยาท่านอย่างทันท่วงที จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เธอ พักรักษาตัวมีค่าชดเชย สูญเสียอวัยวะหรือสูญเสียชีวิต รับค่าสินไหมทดแทน สูญเสียอวัยวะหรือสูญเสียชีวิต รับค่าสินไหมทดแทน
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนิสาวันคงแก้ว เป็นหนึ่งในสมาชิกวงดนตรีของโรงเรียนทุ่งตะโกวิทยา ซึ่งทำหน้าที่เป็นนักร้องนำค่ะ และจากเพลงที่ได้รับชมรับฟังไปนั้น เป็นกิจกรรมดีๆส่วนหนึ่งที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริม การประกอบธุรกิจประกันภัย ได้จัดขึ้นในโครงการยุวชนประกันภัย ถือได้ว่าเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้พวกเรานักเรียนโรงเรียนทุ่งตะโกวิทยา ได้มีส่วนในการช่วยเหลือสังคม เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ให้บุคคลในครอบครัว และบุคคลใกล้ชิด ได้ตระหนักถึงประโยชน์ และความสำคัญของประกันภัย รวมถึงการเรียกร้องสิทธิประโยชน์ อย่างถูกต้องครบถ้วนตามกรมธรรม์ประกันภัย และนอกจากการนำเสนอในรูปแบบของบทเพลงแล้ว โรงเรียนทุ่งตะโกวิทยาก็ยังได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยมาโดยตลอด ซึ่งสามารถประมวลผลการจัดกิจกรรมในโรงเรียนทุ่งตะโกวิทยาได้ดังนี้ค่ะ
เส้นทางยาวไกล รถรามากมายดูวุ่นวายสับสน มีมอเตอร์ไซค์อีกทั้งรถยนต์ขนส่งบรรทุกมากมี เหตุการณ์วันนั้นผ่านมาไม่นานเธอยังจำมันได้ไหม อุบัติเหตุเกิดขึ้นครั้งใดไม่มีใคร ดีใจหรอก ฉันเข้ามา เธอบอก ว่าโดนรถชน เธอไม่ต้องกังวล รถยนต์เขามีประกันภัย ขับรถให้มันมั่นใจประกันภัยกับคปภ.ช่วยเหลือเยียวยาท่านอย่างทันท่วงที จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เธอ พักรักษาตัวมีค่าชดเชย สูญเสียอวัยวะหรือสูญเสียชีวิต รับค่าสินไหมทดแทน ฉันเข้ามา เธอบอกว่าโดนรถชน เธอไม่ต้องกังวล รถยนต์เขามีประกันภัย ขับรถให้มันมั่นใจประกันภัยกับคปภ.ช่วยเหลือเยียวยาท่านอย่างทันท่วงที
ใช้รถใช้ถนนกันอย่างระมัดระวังเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และหากมีเหตุครั้งใดสงสัยในสิทธิประโยชน์ของกรมธรรม์ประกันภัย สามารถปรึกษากับสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ได้ที่สายด่วน 1186 ค่ะ
สูญเสียอวัยวะหรือสูญเสียชีวิต รับค่าสินไหมทดแทน